พาไปเที่ยวนะคะที่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะ ใครที่ชื่นชอบสายคาเฟ่สายดอกไม้ต้องห้ามพลาดค่ะสำหรับที่นี่นะคะชื่อว่า Songkhla Flower Farm คาเฟ่สวนดอกไม้แห่งแรกของจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวคาเฟ่ในสวนดอกไม้แห่งแรกของจังหวัดสงขลาค่ะ ชื่อว่า Songkhla Flower Farm นะคะทางเลือกสำหรับสายหวานคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ รวมถึงเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่ทำคอนเทนต์ต่างๆไม่ควรพลาด เพราะไม่ต้องเดินทางไปไกลนะคะถึงภาคเหนือ ซึ่ง Songkhla Flower Farm แห่งนี้ก็เพิ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยทางด้านเจ้าของก็คือคุณนาตยาบุญฤทธิ์นะคะเจ้าของ Songkhla Flower Farm เล่าค่ะว่า การทำสวนดอกไม้ที่นี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ตัวเองและครอบครัว ชื่นชอบสวนดอกไม้นะคะ แล้วก็มักจะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นๆ ประกอบกับแฟนเองก็จบมาทางด้านเกษตร จึงมีความชำนาญด้านนี้ ประกอบกับจังหวัดสงขลาเองก็ยังไม่มีที่ไหนทำแปลงดอกไม้ที่เป็นสายคาเฟ่ตัวเองในฐานะคนสงขลาค่ะ จึงอยากจะให้สงขลาเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม รวมถึงนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล สำหรับจุดถ่ายรูปไฮไลท์หลักๆช่วงนี้นะคะ บอกว่าก็จะเป็นเหล่าบรรดาดอกมาการเร็ตไทย และก็มาการเร็ตญี่ปุ่นสีม่วง background ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะที่อยู่ด้านหลัง นอกจากนี้ก็ยังมีดอกไม้ชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไดแอนทัส หรือว่าดอกผีเสื้อ ดอกแพงพวยค่ะ ดอกงอนไก่ ดอกบานชื่น และก็ดอกไม้อีกหลากหลายชนิด นอกจากนี้นะคะ ทางเจ้าของแปลงก็ยังมีการเตรียม prop เอาไว้สำหรับเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ในโซนต่างๆ กระจายโดยรอบบริเวณ รวมถึงจุดถ่ายรูปที่เพิ่มกิมมิคนะคะ ที่ออกมาอย่างสวยงามยิ่งขึ้น อย่างเช่น การนั่งปิกนิกนะคะ หรือว่าจะมีซุ้มดอกไม้รูปหัวใจ ซุ้มหวายต่างๆ บางช่วงเวลานะคะ ถ้าใครโชคดีหน่อยก็จะเจอกับบรรดาน้องม้าค่ะ ที่ออกมาทักทายกับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ก็จะได้ถ่ายภาพกับน้องม้ากันด้วย สำหรับใครที่จะไปเที่ยวที่นี่นะคะ แนะนำเลยว่าให้ไปช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าแดดจะสวยนะคะ แล้วก็ลมเนี่ยกำลังดีไม่ร้อนมาก หรือจะใครสะดวกที่จะไปเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแสงยามเช้าแล้วก็แสงยามเย็นเนี่ยก็จะให้บรรยากาศในคนละแนวคนละโทนกัน แต่ว่าถ้าใครไปช่วงเที่ยง อันนี้ก็อาจจะเจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนหน่อยหนึ่งนะคะ ที่นี่จะเปิดบริการตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทค่ะ ราคาเท่ากันทั้งราคานักท่องเที่ยวคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ นอกจากนี้ค่ะ ราคาบัตรที่เป็นตั๋วเข้าชมนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มในคาเฟ่อีกคนละ สิบ บาทได้อีกด้วยค่ะ หรือถ้าใครถ่ายรูปจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ อยากจะหลบร้อนไปนั่งพักผ่อนก็สามารถเข้าไปได้ในโซนคาเฟ่ไปรับประทานเครื่องดื่มเย็นๆ ไอศครีม แบบอร่อยอร่อยกันได้นะคะ ที่สำคัญที่นี่เขามีการเสิร์ฟของหวานเป็นขนมไทยหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นลูกชุบขนมชั้น ขนมเปียกปูนวัทับทิมกรอบสังขยาต่างๆ ซึ่งมีการจัดเตรียมใส่กระทงนะคะ ที่เป็นใบตองอย่างสวยงาม ซึ่งแต่ละวันก็จะมีการหมุนเวียนขนมนะคะ ออกไปเนี่ยแบบไม่ให้เบื่อไม่ให้ซ้ำกันเลยทีเดียว อยากมีรูปสวยๆกับดอกไม้นะคะ ช่วงวันหยุดยาวนี้แนะนำเลยค่ะ ไปกันได้ที่ Songkhla Flower Farm นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่บริเวณติดถนนลพบุรีราเมศนะคะ ขาเข้าอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ถ้าใครจะไปวิ่งเส้นลพบุรีราเมศได้เลยนะคะ ยูเทิร์นกลับมาเนี่ยฟาร์มดอกไม้อยู่ซ้ายมือ หรือถ้าใครมาจากสงขลาง่ายเลยค่ะ ก็สามารถเลี้ยวเข้าไปในฟาร์มได้เลยนะคะ ไปไม่ถูกสอบถามได้ที่แฟนเพจ Songkhla Flower Farm สวนดอกไม้แห่งแรกสงขลา หรือจะเป็นหมายเลข ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า ห้า สาม สอง สี่ เก้า นะคะ ซึ่งทางด้านเจ้าของฟาร์มกระซิบบอกมานะคะว่าช่วงเทศกาลฮารีรายอที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนนะคะ ดอกไม้ชนิดใหม่ แต่ว่าจะเป็นดอกอะไรเนี่ยเราไม่บอกละกัน เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางเจ้าของฟาร์มดอกไม้อย่างนี้ไปฟังดูค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างสวนดอกไม้ครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็คิดว่า สงขลาเรายังไม่มีค่ะ แล้วเราก็อยากเป็นที่แรกของที่ที่จังหวัดสงขลาเราก็เลย ทำจุดนี้ขึ้นมาด้วยความชอบ ก็จริงๆแล้วเราก็จะเน้นไฮไลท์ของเราเลยก็คือจะเป็นในทุ่งเลย ในทุ่งมาการเร็ตเลย เราก็จะเป็นไฮไลท์แบบ slope ลงมาโค้งๆสวยๆค่ะ ค่ะ ซึ่งเราคิดว่าต่างมันต่างจากที่อื่นอยู่แล้ว จริงๆเราก็จะมีจริงๆก็จะเป็นวิวของบ้านเลยที่เป็นแบบมุมสวิตไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็น อารมณ์ที่แบบ ไม่ใช่สงขลาอืมกึ่งกึ่งกันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้สำหรับที่ปลูกเลยก็จะเป็นมาการเร็ตนะคะ ก็มีทั้งมาการเร็ตไทย แล้วก็มาการเร็ตญี่ปุ่นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วการดูแลดอกไม้พวกนี้ก็ยากจริงๆค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับสงขลาบ้านเราเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนมากๆเมษาเนาะค่ะ การดูแลก็จะ เขาเรียกว่าดูแลกันเป็นอย่างดีเหมือนกันแหละค่ะ ก็โอเคเลยค่ะ การตอบรับได้ดีเลยค่ะ ช่วงเช้าก็จะเน้นเป็นผู้ใหญ่หน่อยมาเนาะ อากาศไม่ร้อน พอเที่ยงนี่ก็จะ ร้อนหน่อย แนะนำให้มาแบบเย็นแล้วก็เช้าไปเลยค่ะ ใช่ ก็จะมีมุมที่สำหรับพักผ่อนได้ มุมคาเฟ่ทานน้ำ จริงๆแล้ว แต่งได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ แล้วแต่แล้วแล้วแต่สไตล์ของตัวเองเลยนะ เพราะว่ายังไงมาถ่ายกับดอกไม้มันก็สวยอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะเก๋ สวยงามอยู่แล้วสำหรับผู้หญิงสวยๆค่ะ แต่งตัวสวยๆน่ารักน่ารักมาก็ได้ทุกมุมเลย ของเราจะเน้นเป็นขนมไทยเลยค่ะ ขนมไทยเลย เราคิดว่ามันต่างจากที่อื่น ต่างจากคาเฟ่อื่น เราก็จะฉีกแนวตรงนี้ออกมา เราไม่มีเค้กจริง แต่ว่าเราจะมีเป็นขนมไทย แล้วเราก็จะขายในราคาที่ทุกคนทานได้ก็คือชิ้นละสิบบาทค่ะสำหรับสวนดอกไม้นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ จนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ มีค่าบริการของผู้ใหญ่ค่ะ ห้าสิบบาท แล้วก็เด็ก ยี่สิบบาทค่ะ สำหรับชาวต่างชาติก็ราคาเดียวกับคนไทยค่ะ
เทศกาลสงกรานต์นี้เชื่อแน่ว่าที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งรวบรวมนักท่องเที่ยวทั้งคนในพื้นที่และก็จากต่างจังหวัด โดยเฉพาะชาวมาเลเซียที่คาดว่าจะให้ความสนใจไปเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นไปได้นะคะ เปิดเช้ามาก หกโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่ม เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญกระซิบบอกเลยว่าธีมเสื้อผ้าสำคัญมากกับการถ่ายภาพดอกไม้สวยๆค่ะ